สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มา เฝ้าดูพ่อใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จุดเดิมของเมื่อคืนนี้ เพราะว่าผมคิดว่าพ่อใหญ่น่าจะมาตรงที่จุดเดิมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าพ่อใหญ่จะมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆเขื่อนนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากครับ ก็มีร่องรอยของกระทิงครับออกมาหากิน เต็มไปหมดแล้วครับตาม สันเขื่อนนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ จุดตรงนั้นแหละครับที่พ่อใหญ่เล่นน้ำ ของเมื่อคืนนี้นะครับคือจุดนั้นเลยครับ โอ้โหพี่น้องครับ กระทิงตัวใหญ่ครับ กระทิงตัวใหญ่มาก นี่ครับ ท่าทาง ท่าทางเขาไม่ต้อนรับเรานะครับ ผมว่าคงต้องได้วิ่งแน่นอนครับ มาแล้วครับ ต้องวิ่งแล้วครับ ระหว่างที่ผมขับรถมานะครับ ก็ จะมาดักซุ่มดูพ่อใหญ่ฝั่งทาง ที่เดิมนะครับเพราะว่าผมคิดว่าพ่อใหญ่คงจะมาที่เดิม ก็ได้ผ่านมาเจอเจ้ากระทิงเลยครับกลางวันแสกๆเลยครับ ยังไม่มืดดีเลยครับ โหใจหายหมดเลยครับ ซึ่งกระทิงตัวนี้ใหญ่มากครับ ดูท่าทางเขาไม่ต้อนรับผมด้วยนะครับ หมูวิ่งหนีมาฝั่งนี้ครับ น่ากลัวมากครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรามาซุ่มดูพ่อใหญ่ฝั่ง ตรงนี้ที่เดิมก่อนนะครับ สำหรับกระทิงผมคงต้องปล่อยไว้ตรงนั้นนะครับผมเพราะผมกลัวครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ครับสัตว์เล็กๆพวกนี้เพราะว่าเรามองเห็นเขายากครับไม่เหมือนพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่เขาจะมาเสียงดังแล้วก็ตัวใหญ่เราจะมองเห็นไกล แต่ว่าเป็นพวกสัตว์เล็กๆจะอันตรายครับอย่างเมื่อกี้ ผมขับรถมาเห็นใกล้ๆเลย ก็เลยทำคลิปไม่ได้ครับ เพราะว่าใกล้เกินครับ ก็ต้องขับรถผ่านไปก่อน แล้วก็กลับมาทำคลิปครับ มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น เป็นกระทิงเจ้าตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นดูพ่อใหญ่กันครับ ตอนนี้เสียงในหมู่บ้านนะครับ ก็มีเสียงลูกบอลดังขึ้น สงสัยพ่อใหญ่จะเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปดูครับ ไปลุ้นกันว่าจะเจอพ่อใหญ่หรือเปล่านะครับ
เห็นไหม
เห็น ครับถือ
กลับไป
ครับเร็ว
ไปไป ต้องซื้อตรงเนาะ
แต่อยู่ตรงไหนไปดีๆนี่แหละ
กลับไปกลับไป ไปไปแล้วค่อยนี่หากินทั้งหนาไป
ไปไปไม่ต้องแวะเข้าป่าเลย
ไปไป
ไปไปไป
เอา
เร็ว ชอบเอ้ย ช่างยี่เขาบ้านแล้วชอบ
จับเอ้ย จะไปกินเลย ตามแกแล้ว
ไปไปไปเข้าป่าเร็ว ซุกอยู่นี่คือเก่าได้ไม่ออกดอก
แยกนั่นแหละ
ซุ่มแล้ว
นี่อยู่นี่ แล้วก็ลากของมันนี่อีก
นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
แม่หมอก็ดุ้งมาเลย
ก็เป็นพ่อใหญ่เจ้าเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ก็ได้มาที่เดิมของเมื่อคืนนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วครับ คนส่วนมากก็จะนอนหลับกันหมดแล้วนะครับก็พ่อใหญ่ก็ได้เข้ามาจนถึง ในพื้นที่ของชุมชนเลยครับ ยังไม่ไปครับก็ยังยืนอยู่นะครับ ก็ต้องผลักดันให้พ่อใหญ่เข้า ป่าคืนเหรอครับ ไปไปไป นู่นเขาไปนู่นขึ้นแล้ว ออกศาลาขึ้นแล้ว ดูไปเด้อเอาให้ขามด้วย กินแรงเหรอวะ เห็นไหมนั่น ขยาย
ไป
เข้าป่าเร็วๆไม่ดื้อไม่ดื้อ
เข้ามาเลย เบาๆก็ได้หรอก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เออเหยียบให้หักนี่ละหักเอาเออนั่น
ค่อยไปค่อยไป ค่อยไปครับค่อยไปครับ
ค่อยเดินค่อยเดิน ไปทีนี้ อย่ากลับมาคืนเด้อ เหนื่อยแล้ว โอ้ อ้าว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 กลับมาอีกแล้ว โอ้ ไม่
ทีไม่ผ่านที่โค้งมันนี่เด้อไปแล้ว
กลับมาอีกเยอะล่ะ
โอ้เลยบนลูกคุณที
ตรงนี้ไม่ครูมาปิดแล้วนี่ ดูชันดิ่งเลย
โอ้คือทานน้ำหนักเขาได้เยอะดินลุ่มหลวม
รู้มันเก่าดู
นี่แล้วก็มาขึ้นตรงนี้คือเก่าเนี่ยเหยียบลง
นี่ยังอยู่เลยนะ
นู่นลงถึงตรงนู่น อันนี้ไม่น่าลงได้เลย
โอ้ดินมันหมุนจนน้ำหนักคือรับน้ำหนักเขาได้นี่ขนาดเราเหยียบเป็นข้างเลย ดู
ดินมันอ่อนดินมันอ่อนทะลุลงก็
เก็บหลุมกันนะเนาะแต่ลอง
คุกเข่าลงเลยนะ
เออเกือบจุ่มเลยตรง
ไม่ไปเรากำวักอยู่ได้ยี่โผล่ขึ้นจนได้แหละยังไม่อิ่ม
ยังไม่
นี่ก็เป็นร่องรอยของพ่อใหญ่ ที่ลงไปเมื่อคืนนี้นะครับ ชันลึกมากเลยครับ ก็ได้มาจากทิศทางนี้แหละครับ ตรงนี้พ่อใหญ่คุกเข่าแล้วก็ ยื่น ขาข้างหน้าลงไปนะครับ เป็นท่าที่สวยงามมากนะครับ ก่อนที่พ่อใหญ่จะลงไปตรงนี้ ก็ได้คุกเข่าตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือรอย หัวเข่า ของขาด้านหลังสองข้างนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่พ่อใหญ่ได้ออกมาหากินของเมื่อคืนนี้ครับ ที่ได้ไล่ผลักดันกันนะครับ ตรงนี้จะมาบ่อยมากครับ แทบทุกคืนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุข ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ